กินข้าวกันนะครับ ว้าว สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำยำผักม่วงนะครับ ครับและนี่ก็จะเป็นผักม่วงหรือยอดมะม่วงนั่นเองนะครับนี่ยอดอ่อนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะเด็ดออกมานะครับ นี่ เด็ดแบบนี้นะครับ เด็ดให้เป็นชิ้นๆเป็นใบๆอย่างนี้ครับ ปริมาณของยอดมะม่วงหรือผักม่วงนะครับ ก็ตามใจของทุกท่านเลยนะครับ นี่ ผักม่วงก็มีสรรพคุณนะครับ มีประโยชน์ มีวิตามินซีสูงนะครับ มีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ป้องกันหวัดครับ เตรียมกะปิกับปลาร้านะครับ อย่างละ1ช้อนโต๊ะ นำกะปิกับปลาร้าใส่ลงไปในหม้อ นี่ต้มกะปิกับปลาร้าครับ ต้มกะปิกับปลาร้าจนเดือดและคนให้เข้ากัน กะปิกับปลาร้าที่เราใส่ลงไปในหม้อนะครับ ก็พอน้ำเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่ปลากระป๋องลงไปนะครับ นี่ใช้ทั้งน้ำและเนื้อของปลากระป๋องนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต้มปลากระป๋องนะครับ ต้มจนเดือดแบบนี้นะครับ โอเค น้ำเดือดแล้วนะครับ ก็ปิดแก๊สได้เลยครับ แล้วก็จะใช้เนื้อปลานะครับ ลงไปตำในครกนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปด้วยครับ ไปเราจะทำการตำน้ำพริกนะครับ อันนี้เป็นพริกแห้งนะครับ เราจะต้องนำพริกไปจีนะครับ หรือเอาไปย่างก่อนนี่ครับ ก็จะได้พริกย่างแบบนี้นะครับ นี่วันนี้เราจะใช้พริกย่างนะครับ ใส่พริกลงไป4เม็ดนะครับ นี่สำหรับใครที่ชอบเผ็ดก็ใส่ลงไปมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ต่อไปเราจะใส่กระเทียมครับ หอมแดง นี่ โอเค เดี๋ยวเราก็จะตำให้เข้ากันนะครับ ตำน้ำพริกก็ใช้มือบังครกไว้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยนี่ครับ เดี๋ยวเราตำน้ำพริกให้เข้ากันนะครับ นี่เอาเนื้อปลาใส่ลงไปในครกแบบนี้ครับ ครับ ค่อยๆบดเนื้อปลาให้เข้ากับน้ำพริกแบบนี้เลยนะครับ ปลาเข้ากับน้ำพริกแล้วนะครับ เราก็จะใส่ผักม่วงลงไปนะครับ นี่ ผักม่วงใส่ลงไปนะครับ นี่แล้วก็จะตำเบาๆนะครับให้เข้ากันนะครับ เราตำเสร็จแล้วนะครับ ก็ตักออกจากครกนะครับ เอาน้ำที่ต้มนะครับ ใส่ลงไปด้วยนะครับ นี่ แล้วก็คนให้เข้ากันครับ นี่ ก็จะมีน้ำด้วยนะครับ นี่ โอ้โห นัวมากๆเลยครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะตักเสิร์ฟกันเลยครับ นี่ครับ ก็จะเป็นยำผักม่วงนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ก็จะมีเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะครับ น้ำของปลากระป๋องครับ ก็จะมีน้ำแบบนัวๆแบบนี้นะครับ ทานกับข้าวอร่อยมากๆเลยครับ ก็จบคลิปกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กินข้าวกันนะครับ ว้าว ไปเลย